กำลังพลหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 32 โดยชุดปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัย พร้อมจิตอาสาภัยพิบัติกองร้อยทหารพรานที่ 3205 ติดตามสถานการณ์อุทกภัยที่อำเภอสองแควจังหวัดน่าน หลังจากเกิดฝนตกหนัก ที่น่านนี่มีบางจุดน้ำท่วมแล้วนะคะ มวลน้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่มลงมาสร้างความเสียหายแก่บ้านเรือนของประชาชน ที่บ้านยอดหมู่ที่ 2 และบ้านผาสิงห์หมู่ที่ 5 ของตำบลยอดอำเภอสองแควจังหวัดน่าน ในเบื้องต้นมีบ้านเรือนของประชาชนได้รับความเดือดร้อน 4 หลังคาเรือนค่ะกำลังพลได้ให้การช่วยเหลือโดยการขนย้ายสิ่งของเครื่องใช้ไฟฟ้า ฟูกที่นอน อุปกรณ์ทางการเกษตร และผลผลิตทางการเกษตรของประชาชนไปเก็บไว้อย่างพื้นที่ปลอดภัย พร้อมทั้งในบางจุดนะคะ ที่ขณะนี้เริ่มเคลียร์พื้นที่ได้แล้วน้ำลดแล้ว แต่ดินโคลนที่มาอยู่ทับถมกองกันในบ้านในอาคารกำลังพลก็ไปช่วยกันฉีดล้างดินโคลนทำความสะอาดบ้านเรือนหลังจากถูกน้ำป่าไหลหลากมีดินโคลนที่พัดมาถล่มเนื่องจากกระแสน้ำพัดพาเอาดินโคลนเข้ามาทับถมภายในตัวบ้านของประชาชนเป็นจำนวนมาก ซึ่งในภารกิจครั้งนี้ค่ะนอกเหนือจากทหารที่มาช่วยชาวบ้านแล้วนะคะก็ยังมีผู้นำชุมชนประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมฟื้นฟูสภาพความเสียหายด้วยค่ะ
จริงๆเพิ่ง